พ่อเปาผ่าขาผมน้ำครับพ่อเปา
นั่งก่อนนั่งลง เออ
อ้วนมากเลยนะในวิ่งขานี่โอ้โห
โอ้พุงอยู่ ใหญ่มาก
ดูดู
สวัสดีครับวันนี้ก็ มี คุณแม่วอนนะครับฝากซื้อมะพร้าวเดี๋ยวเราจะเอามะพร้าวไปส่งคุณแม่วอนนะครับ แล้วเราขับผ่านมิ่งด้วยว่ามิ่งจะเป็นอย่างไรตามมาครับผม ไม่ได้ไม่เจอ
เดินมาแล้วเดินมาแล้วลูกชาย พ่อเปา พ่อเปาสิไปไสครับพ่อเปา เออส่งเสียงปลอมมา เออ พ่อเปาเอาเอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเปามีของกินให้ผมไหมนี่ พ่อเปาเอามะพร้าวไปส่งแม่วอนก่อนเม่ง เดี๋ยวพ่อเปามาโอ้โหผมไปด้วยผมไปด้วย เดี๋ยวพ่อเปามาพ่อเปาเอามาเอามะพร้าวไปส่งแม่วอนก่อน โอ้ ก็ส่งเสียงน้ำเขาน้ำเอ๋น้ำเขาเสยมิ่ง โอ้ ส่งเสียงเป็นตะยานแท้มิ่ง สวัสดีครับก่อนมิ่งสวัสดีครับก่อนแล้ว สวัสดีครับให้ดูหน่อยแล้ว เออ พ่อเปามายังครับพ่อเปามายังครับ มาแล้วพ่อเปามาแล้ว พ่อเปาไปส่งมะพร้าวแม่วันมาแล้วมิ่ง ไปนั่งไปนั่ง <laughs> ติดเสือ โอ้ย เอ
นะ
อผมไปน้ำครับผมไปน้ำ
น้ำไหน ไหนไหน
ครับก่อน
ครับก่อน
ครับรอๆ เอ้ย
เอาลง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  เอาลงกันเอาลงเอาลงเอาลงกัน เอาลงเร็ว เอานอนลงหล่อๆนอนลง นอนลง อุ้ย เอาลง นอนดินอนหล่อๆดิเออ เอา อาจารย์อยู่บ่ เดี๋ยวถอยก่อน เบิ้งสิแก่อย่างเงี้ย
พาไปเล่นบ้าน
พากลับไปเรียนบ้าน
โอ้มอเตอร์ไซค์ด้วยนั่น
เออ ขี่ก่อน ถอย มอเตอร์ไซค์จะล่มเนี่ย โอ้ย ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นหัวหน้ามัน เอาครับ ครับเหรอ ครับก่อนก่อน
ครับรอก่อน
เอาเรากลับบ้าน
ขี่ช้าๆนะ มิ่งจะ
มา
มิ่งจะกินกระจกแล้วมิ่ง
มาถอยถอย
มิ่งจะกินกระจกแล้ว
ไป
ช้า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 ๆครับผมเดินโอ้ยโอ้ย เออเออเออ ป่อนไปน้ำอ่ะเอา มันสีลมแล้วมอเตอร์ไซค์นะมิ่ง
อย่าบอกน้องมาดิ
เดินไปข้างๆวะจะไปดักหน้าทำไมล่ะมิ่ง
ว่าตบไปเก็บเก็บให้หน่อยมันหล่น
ใส่
นั่นไงตรงหญ้าเลย
พ่อเปาผ่าผ่าผมน้ำครับพ่อเปา พอแล้วพอแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เอ้ย เพื่อน
ถอยก่อน อ้าวครับก่อนให้รางวัลก่อน รางวัลเด็กเก่งก่อน
ลง
ตามลงมารอเลยดิเออ
เอ อ
ให้รางวัลเด็กเก่งก่อน
อันนี้นี่
ไหน
มิ่งครับ มิ่งอ่ะนี่
ถอยก่อน
มิ่งมิ่งนี่นี่อ่ะอ่ะ
เดี๋ยววันนี้ลง
ครับ
มามาพี่
ครับ
อืม เอาลองลองนั่งลงเดี๋ยวป้อนอาหารนี้ลองนั่งดิเอานั่งนั่ง นั่งก่อนโอ้นั่งเดี๋ยวนั่งนั่ง เออ
นั่ง
เอานั่งดินั่งนั่ง
นั่งพับเพียบ
นั่งก่อน นั่งเพียบนั่งเพียบนั่งนั่งนั่ง
เว้
เอ
ยเก่งจังเลย
อ โอ้โห สุดยอด จริงมาก เดี๋ยวอีกหน่อยเราจะฝึกให้แบบวิ่งตามมอเตอร์ไซค์แตงแตงแตงออกกำลังกายอย่างนี้นะ
โอ้ยมัน มิ่งจะหยามบ้านล่ะ
บอกเราก็วิ่งตามมอเตอร์ไซค์ให้เราพาออกกำลังกายแหม พามิ่งเดินออกกำลังกายนี่ก็ให้เดินตามมอเตอร์ไซค์นะ เอาครับเอาลงนอนนี่ครับเอาลงเอาลงก่อนเออ
เก่งแท้ว่า เก่งมากๆเลยนั่งพับเพียบด้วย
เอาให้รางวัลสองเม็ดเลย
ให้รางวัลสองเม็ดเลยเหรอโอ้โห
แมน เอาทำใหม่ดิ
พับเพียบด้วย
เอาเบียบด้วย
ลูกโอ้
เอ้ย
ย
รางวัลไปเลยสองเม็ดไปเลย
เก่งเก่งเอาไปเอาไปเลยสองเม็ด
เอาเอาเอาพับเพียบ
เอาอีก พับเพียบลูกพับเพียบ
พับเพียบลง พับเพียบลงพับเพียบก่อน
เอ้
เอาเออ
ยเก่งมากเลยหูเอา
เอา
นั่งกินได้ไรล่ะลูก
นั่งกินไปเลย
โอ้โห
ถ่ายรูปได้นะครับ
พ่อแม่เอฟ ซี ครับโอ้โห
ถ่ายรูปได้แบบสบายๆเลยตอนนี้
ใช่น่ารักมากเลยค่ะพ่อแม่ เอฟ ซี มาถ่ายรูปกับมิ่งนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเอานั่งลงก่อน
<laughs>
นั่งลงก่อน
นั่งอีกลูกนั่งอีกนั่งอีก
นั่งลงนั่งลงเอานั่งนั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งลง
เอาไหมเอานั่ง นั่งก่อนนั่งก่อน โอ้ยที่มันลอยกัด
<laughs>
เอานั่งก่อน นั่งลงนั่งลงนั่งลง เอานั่งนั่งนั่ง
นั่งพับเพียบลูกพับเพียบเออเก่งจังเล
พับเพียบ พับเพียบลงพับเพียบเอ อ อือหือโอ้ย
ย
เอาฝึกฝึกวันละหน่อยหน่อยครับ
เออเก่งมากเลยมิ่ง
นั่งก่อนนั่งก่อน
แค่นี้ก็เก่งมากแล้วลูก
นั่งนั่ง เออนั่งพับเพียบ นั่งพับเพียบ เออ
พ่อแม่ เอฟ ซี ชมมิ่งเยอะเลยนะ
นั่งพับเพียบก่อน นั่งก่อนนั่งก่อน นมหมดลูกเลยครับ
<laughs> นมหมดแล้วผมลุกดีกว่า
เราจะฝึกให้แบบน้องมิ่งนั่งแบบพับเพียบแบบมีแม่ เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปอย่างนี้นะใจเย็นเอานั่งพับเพียบ
โอ้
พับเพียบก่อน
พับเพียบพับเพียบพับเพียบโอ้โห
เออ
เก่งมากเลยลูกชาย
อืมเอา
ลูกชายพ่อแม่ เอฟ ซี เก่งมากๆเลยนะคะนี่
เก่งมากเลย
เด็กชายมิ่งมงคลครับ
อือหือ ดู
<laughs> ดูท่า
กินอย่างอร่อยเลย
พับเพียบโอ้โหทุกคนน่ารักเลยมิ่ง ดูดูขาสิโอ้โห
เป็นไงไม่เกี่ยวน่ารักไหม
ก้อนใหญ่เลยขานะมิ่ง <laughs> โอ้
ขาใหญ่ไหม โอ้ย
ยสั่งเอียงมาเป็นตาสร้างแต่
เอาตกใจไกล
<laughs>
เอานั่งพับเพียบพับเพียบก่อนพับเพียบ พับเพียบก่อนไม่เอาพับเพียบพับเพียบ นั่งพับเพียบก่อนพับเพียบก่อนพับเพียบ
คุกเข่าครับผมสิคุกเข่าครับเออ
เฮ้ยนั่งพับเพียบเออ นี่ ฝึกพับเพียบครับดูนิ่งไหม นิ่งมากเลยดูดิ นั่งกินโอ้โหอย่างหล่อ ดู
น่ารักจังเลยมิ่ง
เดี๋ยวนั่งไปนั่งมาก็หลับเลยไม่เจ็บ <laughs> เชื่อเลย
อย่าหลับนะมิ่งนะ
โอ้นั่งได้นานแล้วนะครับนี่นานขึ้นเยอะเลย
เก่งมากเลย โอ้ย
จริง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 
เด็กเจ็ดเดือน ช้างเด็กเจ็ดเดือน
เด็กเจ็ดเดือน ทำได้แล้วสองอย่างสวัสดีครับกับนั่งพับเพียบ ดู ดูดูดิ
กินโชว์ครับ กินโชว์
กินโชว์เลย เอาให้รางวัล
นั่งพับเพียบกินนมเม็ดโชว์เลยครับ โอ้โห
แล้วก็ต้องให้รางวัลไปเรื่อยครับ จาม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 เดี๋ยวนั่งก่อนนั่งลง เอ
<laughs>
อ
อ้วนมากเลยนะในวิ่งขานี่ โอ้โห
ดูพุงนี่ ใหญ่มาก
ดูดู
นั่งลงนั่งลง ดูโอ้โห
ไม่ทันพ่อเปาไม่ทันครับไม่ทัน
เดี๋ยวใจเย็น โอ้ย
<laughs> นั่นแล้วเนี่ยพ่อ
ดูอ่ะ
โอ้พระท่านใจผมเลยนี่ โอ้ย
อือหือเก่งมาก
<laughs> จุ๊บด้วยสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
จุ๊บพ่อเปาอ่ะ จุ๊บพ่อเปาจุ๊บมิ่งหน่อยเร็ว น่ารักมากเลย โอ้ อาบน้ำไหมเนี่ยมิ่งอาบน้ำไหม
เดี๋ยว โอ้ไม่อาบน้ำเลยดูตัวก็รู้หมุน
<laughs>
เบื้องหน้าแตกห้อยหน้าแตก
ไม่อาบน้ำเลย
ไปเพียบกัน
ตัวลายหมดเลยมิ่ง
เอ อ นั่งได้นานมากเลยนี่ เราต้องให้รางวัลเรื่อยๆครับอ้าวลุกก่อนลุกเออ
ลุกเลย โอ้โห ผมรอเวลานี้มานานแล้วครับ ผมนั่งพับเพียบ ตะคริวจะกินขาผมแล้วครับ
<laughs> พี่คิวกินอ้วนวะ
<laughs>
โอ้ยสุดยอดมากเก่งขึ้นเยอะเลย แป๊บนึง ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม คำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับก็ฝากภาพความน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็อย่าลืมเข้ามาให้คะแนนน้องมิ่งกันด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับขอบคุณครับ